สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาลอยกระทงกันนะจ๊ะ กระทงสไบทำเองเลยจ้าทุกคน งามบ่พี่น้อง เฮ็ดเองเด้อค่ะ มาลอยกระทงกับน้องนะคะ น้องมุก นี่นะทุกคน เรามาลอยที่ท่าน้ำหนองบัวนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีจ้าทุกคน อุ้ย น่าสิมีรำวงเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ งานลอยกระทง เอาอะไรนุชได้ว่าจะมา ออกไปทางนี้ไหม หอมเนี่ยพี่น้อง มาแล้วเด้อพี่น้อง นี่ไงนึกออกอย่าง เออ
ปกติหนูมาหนูมาตรงนี้ใช่ไหม
อืม
มันอยู่นู่น
อืม ลอยกระทงกัน อืม ใช่ ลอยกระทงกันจ้าทุกคน ไปพี่น้อง เอ้ย สุดยอด มาเลยไหม อืม
เดี๋ยวให้คุณพี่ก่อนนะคะ ยืมก่อนเลยครับ กำลังสวยเลย
อืม ไปแล้วเด้อของสบาย ไปเด้อโอ้ย ว้าย อืม อืม ธูปมันใกล้เกินไป อืม บายบายกระทง
อันเนี้ยสวยดอกบัว
อืม
ซื้อของกิน เฮ้ยของเขาก็ไม่ต่างจากเรา
อืม มันอยู่ใกล้กันเกิน
ตอนนี้นะครับโบรักสีดำครับผม อย่าได้ไหนนะ
งานลอยกระทงพี่น้อง
มาทั้งเครื่องแบบเลยแก
งานกระทง นะ แต่ผ้าเช็ดหน้าก็ยัง ที่ฉันใหญ่เก็บ มวนมวนพี่น้อง